ลดเลยเด้ จังหน่อยบ่ฮู้คือกันละอาจจะเอาปุ๋ยออกไปหว่านก็บ่จักเพราะว่าน้ำมันเริ่มลดแล้ว หน้าข่อย แถวทุ่มแบนเคยอยู่ครับผม ขอจบเรื่องที่เพียงส่ำนี้นะครับผมขอให้สุขสุขคนครับอยู่ดีมีแฮงครับผม คุณ คำเฟื่องสอนดีครับผมขอบคุณหลายๆครับเป็นเพื่อน หมู่เก่าแต่เก่าแต่กี้ครับผมข้าง ทาง ที่เขาเจ้าเลี้ยงงัวเลย งัวมันเคยได้กินบางหันมาหอนนั่นมันก็ไปเขามาใส่หอนยามเที่ยง ไอ้ตัวตนออกมายืนยันตัวตนก็ได้พ่อตัวจริงเสียงจริง กันมากันเรื่อยๆ บางเช้าก็เห็นยกขึ้นเวทีอยู่แต่ว่า ไก่สิขึ้นเวทีแล้วก็เลย ไอ้ แวะมาก่อสร้างเนาะ คันฝนตกก็กระทบคือกันแล้วคันฝนตกแข่งงานก่อสร้างเนี่ย ฝนตกก็ คลิปสั้นนะคลิปยาวยังไม่ค่อยเห็นอยู่พักนี้ครับผมของคุณสุภกร คุณทัศนีทักทายเราหวังจ้าเพื่อนไปขออนุญาตไปส่ง แถวจันทร์สภาพ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดี ก็คือทางบ้านบ่ค่อย ทางบ้านบ่ค่อยขึ้นแล้วนาคไปหารับจ้างทางอื่นเหมือนทายคุณ ทัศนีครับผมคุณทัศนีเฮงๆจ้าขอความบันไดที่อ่านมาท่านก็ ขอโทษขออภัยครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เน็ตบางช่วงเนี่ยนี่คอยบางนี่คอยก็ อ๋อสกลนครพังโคนบอกโอ้ คอยก็เลยย่างตั้งแต่พังโคนฮอดอำเภอวานอนนิวาสครับ23 กิโลบ่ ย่างตั้งแต่ตี 4ครับคุณทิมบันท่า สวัสดีคุณสนครับผมคุณจันเดชทักทายคุณสนครับผมคุณสนสวัสดีคุณจันเดชครับผม ผมก็ลดเลยได้ จังหน่อยบ่ฮู้คือกันละอาจจะเอาปุ๋ยออกไปหว่านก็บ่จักเพราะว่าน้ำมันเริ่มลดแล้ว หน้าข่อยแต่ก่อนก็ไปหารับจ้างแถวทางจันทน์ละ หาถอนมันแต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ส่วนมากคนที่เขาที่เพราะว่าเพิ่นไล่ไปแล้วหน้าที่บ่ขึ้นนะ พักไป เศร้าไม่แห้งขึ้นหอดกลับมาเล่นใหม่เพิ่นว่า หน้าที่ก็เริ่มใหม่ก่อนครับผมคุณสุภกรสวัสดีครับคุณ ชนเดชครับผมขอบคุณหลายๆครับทักทายเอากัน เป็นหมู่เป็นเพื่อน เพิ่นโอ้ทางบ้านคุณสนเนี่ยพ่อเพิ่นปลูกผักได้ตลอดเนาะ เพิ่นอยู่ไกลริมน้ำ ค่อยมัก ร้องเพลงคำสองคำเองไหม แล้วจอมันดำข่อยก็เลยลบจิ้มครับผมคุณคำเฟื่องทักทายคุณ สนภาคกลางครับผมคุณสนภาคกลางสวัสดีครับนี่ครับขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับผมคุณยายอรไทยครับผมคุณยายอรไทยก็บุกเบิกกันมาตั้งแต่ สมัยลุยสดนำกันเวละแต่คนก่อนครับผมคุณสุภกรสวัสดีครับคุณ ชนเดชครับผมขอบคุณหลายๆครับทักทายเอากัน เป็นหมู่เป็นเพื่อนปังครับผมขอบคุณหลายๆครับผม บางห้องนี่ก็ว่าห้องคำว่าปังๆนี่ใส่บ่ได้เอ๊ะปากคนเฮา ลือพากันลือกัน แต่ก่อนเราเคยบุกเบิกมานำกันแล้วเคยอันนั้นเปิดตาไว้ให้นะครับพี่ไปส่งงานนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆครับผมคุณทัศนีครับผม สงสาร งัวเพื่อกันก็หนาแรง หนาแรงกันหยาตายหมดบัดนี้ แดดก็ฮ้อนน้ำหน้าแดดก็ฮ้อน กันอยากไก่ก็พออยากไปเก็บน้ำเยอะเก็บเห็ด เป็นจังไรเนาะทางบ้านคุณวันเพ็ญน้ำทารถละไป คนมายาวดีสงสัย ไอก็ดันมาให้ ย้อนเฮาไปฮู้จักกันอยู่ห้องคุณมายาวดีละ คุณ คำเฟื่องสอนดีครับผมขอบคุณหลายๆครับเป็นเพื่อน หมู่เก่าแต่เก่าแต่กี้ครับผมเห็น ภูมิแพ้มาแล้วเดือนนี้เริ่มคัดจมูกแล้ว เห็นบ้านคุณแม่มันเป็นมาเห็นหลายๆดิ เพราะว่าเพิ่นไล่ไปแล้วหน้าที่บ่ขึ้นนะ พักไป เศร้าไม่แห้งขึ้นฮอดกลับมาเล่นใหม่เพิ่นว่า หน้าที่ก็เริ่มใหม่สภาพดินฟ้าอากาศ เพราะว่าหวานปุ๋ยใหม่ฝนมาเอาไปหมด น่าค่อย อยู่อันนั้นน้ำท่วมตลอดตอนนี้ไอ้น้ำนาแล้วก็เริ่มเฮ็ดเบ็ดละ ไปปักเบ็ด โอ้ค่ำมาละ ตอนเช้าเลยก็เอาควายเอาออก ข่อยก็เลยย่างตั้งแต่พังโคนฮอดอำเภอวานรนิวาสครับ23 กิโลบ่ ย่างตั้งแต่ตี 4ครับผม ขอตัวนะคะเฮงๆปังๆครับพี่สายชนขอบคุณหลายๆครับผมคุณทัศนีครับผมคุณชันเดชขอตัวก่อนนานแล้วมาเที่ยวใหม่ครับผมคุณแรงจ้า ใช่ครับคนเดียวกันโอ้คนเดียวกันก็อยู่อันนั้นยากโอ้ปลูกง่ายดูแลยากอยู่ แม่นอยู่แต่บ่ค่อยบ่เคยอันนั้นก็เลยบ่ฮู้เนาะ สวัสดีสวัสดีคุณทัศนีครับผมทักทายทุกคนครับผม คุณจันเดชทักทายคุณทัศนีครับผมคุณทัศนีทักทายคุณจบกรครับผม ขอตัวนะคะเฮงๆปังๆครับพี่สายชนขอบคุณหลายๆครับผมคุณทัศนีครับผมคุณจันเดชขอตัวก่อน นานแล้วมาเที่ยวใหม่ครับผม ปัญหาการส่งของบูรการอย่างคือกันล่ะ ก็สู้ๆไปนำกันครับให้กำลังใจไปนำกันสวัสดีครับผมคุณแม่วันเพ็ญครับผม คุณแม่วันเพ็ญก็เขามาให้กำลังใจ กันบน ขั้นแมน ก็ขอบคุณหลายๆครับผม ได้ไปรู้จักกันอยู่ห้องชั้นแรมโอ้แมนอย่างเดียว คุณยายเราไทยกว่าสิผ่านไหนโอ้ทรหดหลายเนาะ คุณยายก็สู้คักคู่สู้จนผ่านครับผม ดีใจนำครับผมคุณยายแต่นี่ก็เพิ่นเป็นครีเอเตอร์สมบูรณ์แบบแล้วครับผม ตอนนี้เหลือแต่ตามหาเหรียญล่ะการมาเฮ็ดบางนี่โอ้ปัญหาหลังสมัยผมเฮ็ดงานผมเฮ็ด เห็นบางหมดเรียนแล้วก่อสร้างแล้วยังไม่ทันได้กินแต่ยังไม่ทันได้เห็นนำเขา ทักทายแวะมาให้กำลังใจครับ ออกมายืนยันตัวตนยังสี่เสมอเรื่อยๆบ่แม่นเสมอดอกพี่น้อง มือเว้นมือ ได้ทักทายกันมาหากันเรื่อยๆ บางเช้าก็เห็นยกขึ้นเวทีอยู่แต่ว่า ไกลสิขึ้นเวทีแล้วก็เลย ไอ้ แวะมาทางบ้านบ่ค่อยนำรถได้ คน ชนะเดชก็ทักทายสวัสดีครับคุณวันเพ็ญก็ กัญญาณัฐครับผมคุณกัญญาณัฐก็ กัญญาณัฐก็เขามาให้กำลังใจอยู่เรื่อยครับผมแต่ผมไม่เคยเห็นตอนคุณกัญญาณัฐขึ้นเวทีเลยครับกันมาหากันเรื่อยๆ บางเช้าก็เห็นยกขึ้นเวทีอยู่แต่ว่า ไกลสิขึ้นเวทีแล้วก็เลย ไอ้ แวะมา หน้าที่จักสีอันนั้นจังใด พยายามว่าคันเฮาไล่สดใดเนี่ย เฮา แถวจันทร์สภาพ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดี ก็คือทางบ้านบ่ค่อย ทางบ้านบ่ค่อยคันแล้วนาไปหารับจ้างทางอื่นหมดขายดีครับผมคุณคำเฟืองครับผมขอให้ขายดีนะครับ ลำลำรวยๆครับผมโอ้อยู่ไกลนอกคือแต่ก่อนคือสีอันนั้นอยู่หรอก แต่ก่อนข่อยก็อยู่แถวกระทุ่มแบนนี่แหละ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนสุขใจนำครับผมคุณยายแต่นี่ก็เพิ่นเป็นครีเอเตอร์สมบูรณ์แบบแล้วครับผม ตอนนี้เหลือแต่ตามหาเหรียญล่ะการมาเฮ็ดบางนี่โอ้ปัญหาละลองเพลงคำสองคำเองไหม แล้วจอมันดำข่อยก็เลยลบจิ้มครับผมคุณคำเฟืองทักทายคุณ สนภาคกลางครับผมคุณสนภาคกลางสวัสดีครับทายคุณ ทัศนีครับผมคุณทัศนีเฮงจ้าขอความบันไดที่อ่านว่าท่านก็ ขอโทษขออภัยครับผมขอบคุณหลายๆครับผม นี่ล่ะเป็น ซุ่มครีเอเตอร์ คอยเห็นอยู่ช่องหนึ่งนะโอ้คน ซุ่มครีเอเตอร์ไปร่วมกันหลายๆคุณดอกวัน คุณอินออนทักทายคุณกนกวันครับผมคุณกนกวันก็ ไปลงคลิปเลยพี่น้อง ก็เลยเขามาทักทายกัน อ๋อ สวัสดีครับผม ข่อยบ่มีเงินไหมข่อยมีเงินอยู่300วันนี้ ลงรถตี 4ผมเน็ตบางช่วงเนี่ยนี่ข่อยบางนี่ข่อยก็ อ๋อสกลนครพังโคนบอกโอ้เข้าไปส่วนมากก็ มีแต่ลงวิธีไปแล้ว มาส่งกำลังใจครับขอบคุณหลายๆครับที่เขามาให้กำลังใจแต่คลิปปังในบางห้อง ไปบอกว่าคำนี้ใส่บ่ได้ ก็ส่วนมากคนเฮาแต่ละคนที่เขามาให้กำลังใจ วันนี้ก็ บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่วันนี้เด้อเขามาทักทาย งานของคุณสุปกรณ์ซุ่มไอติมขายไส้กรอกก็ขายครับ เหลือแต่ก่อสร้างละยังบ่ทันได้เฮ็ดนะครับผม สวัสดีครับผมคุณกันพังคนทางไปสกลละ คุณทัศนี ตอนนั้นเขาเป็นพระไหม เขาลงรถอยู่พังคน